สวัสดีทุกท่านค่ะ วันนี้เราจะมา ทำการลบคลิปนะคะ เริ่มจากคลิปแรกก็คือคลิปที่1 800,000 วิว กดลบเลย มาลบไปพร้อมๆกัน ปึ้ง บ๊ายบาย และคลิปต่อไปเป็นคลิป 400,000 วิว ปึ้ง กดตรง3จุดนี้นะคะ นับถอยหลังกันเลยทีเดียว ปึ้ง บ๊ายบาย คลิปต่อไปจะเป็นคลิป 500,000 วิว เหตุที่เราต้องลบก็เพราะว่า ช่องถูกมองว่าเป็นสแปม ก็เลย ต้องมาดำเนินการลบ แล้วเราก็จะทำเวอร์ชั่นใหม่ขึ้นมา บ๊ายบาย คลิป1 ล้านวิวใครเคยลบบ้าง ถ้าไม่เคยเป็นลบพร้อมกันเลย กด ลบ รับทราบ ปึ้ง บ๊ายบาย คลิป1 ล้านวิวอีกสักคลิปหนึ่ง ทำใจอยู่หลายเดือนอยู่เหมือนกันนะ แต่ไม่เป็นไรเราทำใหม่ได้ ปึ้ง โบกมือลา บ๊ายบาย คลิปต่อไปคลิปสุดท้าย 3 ล้านวิว ใครเคยลบคลิป 3 ล้านวิวบ้าง ถ้าไม่เคยไปลบพร้อมกันเลย คลิก กดที่ลบ ไปลบพร้อมกันเลย ทำใจ กดลบพร้อมกันเลยนะทุกคน ปึ้ง ไปเลยจ้า แล้วเราก็จะมีเวอร์ชันใหม่ขึ้นมานะคะ
วันนี้เรากำลังเดินผิดทางจากที่พุทธะชี้ทางให้ สงคราม ความรุนแรง และสิ่งที่ไร้มนุษยธรรมกำลังเกิดขึ้นทั่วโลก เป็นข้อพิสูจน์ว่าเราถูกแบ่งแยกโดยประเทศและศาสนา มนุษย์กลายเป็นศัตรูกันเอง หลายร้อยปีมานี้เราหมกมุ่นกับการทำสงครามเพื่อความพอใจของตน เราไขว่คว้าหาสิ่งที่ต้องการ จนทำให้คำสอนและหนทางของพุทธะที่ชี้นำค่อยๆหายไปจากชีวิตของเรา
Lifestyle ธรรมดาโลกไม่จำ Official
सत्य कथा पुरुषार्थ कथा सुनो सुनो सिद्धार्थ कथा। सत्य कथा पुरुषार्थ कथा सुनो सुनो सिद्धार्थ कथा। चढ़ते सूरज सा तेजवान वो कीर्तिमान, हुंकार भरे जब कूच करे, थर थर कांपे आसमान। वो राजपुत्र वो शूरवीर, पर्वत को भेद दे उसके तीर, शांति का स्रोत करुणा की धार, निर्झर झरे मन से अपार। वो राजपुत्र वो शूरवीर, पर्वत को भेद दे उसके तीर, है शाक्य वंश का वो तारा, जगमग है जिससे।
จนกว่าจะพบกันใหม่ เตรียมพบกับ ซีรีส์ซับไตเติล4ภาษา ที่นี่ เร็วๆนี้